สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แสนดีนะคะ ก็อยู่กันที่ O-Plus สถาบันติวคณิตวิทย์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เขาก็มีกิจกรรมพิเศษนะคะสำหรับน้องๆ โดยเฉพาะค่ะ เป็นติว Highlight นะคะ ที่มีชื่อกิจกรรมว่า Pat 1 Winning Eleven สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะ น้องคนไหนที่มาในช่วงเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหน้ากันดีกว่า ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง และได้ข่าวแว่วๆมาด้วยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยทาง O-Plus มีเกมสนุกๆมาเอาใจน้องๆด้วยละค่ะ สองสามไปเลยจ้า ห้าคะแนนพี่โอ๋สู้ๆเราไปแล้วห้าคะแนนจะได้สิบห้าคะแนนไหม สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
โบค่ะ
ค่ะโบเรียนที่ไหนเอ่ย
อัสสัมชัญคอนแวนต์ค่ะ
อัสสัมชัญคอนแวนต์เป็นยังไงคะมาเรียนกับพี่โอ๋ได้ข่าวว่ามาเรียนเป็นครั้งแรกด้วย
ใช่เลยเป็นครั้งแรกค่ะ ก็พี่โอ๋ก็แนะนำที่เป็น เน้น PAT หนึ่งให้ค่ะ เรื่องที่เอาไปใช้จริง ๆ ค่ะ ก็จะได้ไม่ต้องอ่านเยอะด้วย ให้พี่โอ๋กิจกรรมจัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆค่ะ จะได้พาเพื่อนๆมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็ มาเรียนพี่โอ๋ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ชอบเอ่องานแบบนี้ค่ะ เพราะว่าทำให้ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้ทำฝึกทำโจทย์ใหม่ๆ ค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้มากมายจากการติวครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ พี่โอ๋จัดกิจกรรมได้ดีมากเลย ซึ่งติวฟรี PAT one ให้กับน้องๆ ซึ่งหายากเหมือนกันค่ะ
ค่ะหลังจากเคยเจอพี่โอ๋ที่โรงเรียนมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ พี่โอ๋มีเทคนิคการสอนที่ดีมากนะคะ แล้วทำให้เข้าใจง่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ได้ความรู้ที่แบบไม่เคยรู้มาก่อน สามารถนำไปใช้ในการแบบสอบ PAT หนึ่งได้อะไรอย่างนี้
ชอบค่ะก็อยากให้มีอย่างนี้ทุกๆปีนะคะ ก็เผื่อให้รุ่นน้องคนที่ยังไม่ได้สอบด้วยค่ะ
ก็ก็ดีนะครับ เพราะว่าเขาได้สอนพี่เขาเนี่ยได้สอนเทคนิคที่ ทำโจทย์เนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจ concept ว่าเราจะต้องอ่านตรงไหนให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ
อืมนะคะ แล้วน้องคิดว่ามาติวพี่โอ๋ในครั้งนี้จะได้ทำคะแนนเยอะขึ้นกว่าเดิมไหม
แน่นอนครับเพราะว่า
แน่นอนนะคะ
เพราะว่าพี่เนี่ยเขา วิเคราะห์แล้วว่าข้อสอบเนี่ยมันจะออกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านตามที่พี่เขาบอกเนี่ยเราน่าจะทำคะแนนได้ดีจากเดิมแน่นอนครับผมก็ขอบคุณพี่โอ๋มากๆนะครับที่สอนเทคนิคดีๆแบบนี้ให้นะครับทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะทำคะแนนได้ดีขึ้นนะครับ
สำหรับกิจกรรมดีๆในวันนี้ก็ต้องจบลงไปนะคะ น้องๆ คงจะได้รับสาระความรู้แล้วก็เทคนิคใหม่ๆจากพี่โอ๋กันไปเพียบเลยใช่ไหมเอ่ย เอาเป็นว่ายังไงพี่ๆจาก O-Plus ค่ะ ก็ต้องขออวยพรนะคะ ให้น้องๆทุกคนนั้นสอบได้คะแนนดีๆ แล้วก็เอ็นติดคณะดังๆด้วยนะคะ น้องๆคนไหนนะคะ อยากทราบข่าวสารเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ทุกๆ สาขาของ O-Plus ได้เลยนะคะ หรือที่เว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอพัท ขีดสคูล ดอท คอม แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมคราวหน้ากับ O-Plus ค่ะ